น่ารำคาญน่ะ เฮ้อ นั่นเรียกว่าโจมตีแล้วเหรอ อะไรเล่ายังไม่ตายอีกเหรอ พอได้แล้วมั้งไอ้หนังหมา แวมไพร์หน้าตาทุเรศไม่มีค่าให้มีชีวิตอยู่หรอก โดนแสงแดดแล้วตายห่ากันให้หมดไปซะ เฮ้อ เสร็จฉันละตายซะ มนต์อสูรโลหิตโอบิสังหารแปดทิศ อ้าวหยุดไว้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะเจ้ามันโง่ไงคนที่ตัวใหญ่แบบเจ้าคงรับการโจมตีที่รวดเร็วอย่างข้าไม่ได้หรอก เวลาเอ๋ยจงหยุดนิ่ง นี่คือพลังของ The World แกคิดว่าแกมีพลังอสูรแล้วมันเฟี้ยวนักหรือไง เจอนี่หน่อย เวลาเอ๋ยจงหยุด รถบดถนน เอาอีกมันยังไม่พอ อสูรกากากอย่างแกนะอีดอกตายห่าไปซะ บ้าบ้านะดิโอผู้นี้โดนไฟละ โอ้นี่เจ้า ตัวอะไรวะนั่น แค่คอก็หัดต่อเองซะบ้างสิ น้องนี่ซื่อบื้อชะมัดเลยนะ โอ้ไม่เลวเลยนี่หยุดการโจมตีได้สินะ อุตส่าห์ตั้งใจจะฟันให้ตายแท้ๆดีจังเลยนะเจ้านะ นั่นสินะ นั่นสินะ แบบนี้อภัยให้ไม่ได้แล้ว น้องสาวที่น่ารักของข้าแม้ไม่ฉลาดแต่ก็พยายามอย่างสุดความสามารถ คนไหนที่มันมากลั่นแกล้งก็ต้องตายทั้งหมด ต้องชดใช้คืนนะ เพราะข้านะ จะทวงคืนส่วนที่โดนเอาไปอย่างครบถ้วนเสมอ เดี๋ยวตอนตายจะปิดร่างของเจ้าซะ เพราะชื่อของข้าคือกิวทาโร่ยังไงล่ะ ก็เราสองคนพี่น้อง คือคนสองคนที่เป็นหนึ่งเดียวกันยังไงล่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป จะมีไหมไม่รู้เหมือนกัน ลิงก์ต้นฉบับจะอยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูต้นฉบับและกดติดตามกันด้วยนะ ให้เสียงภาษาไทยโดย ตาต้าเอง